สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆแบบนี้นะครับโอ้โหเมื่อคืนครับกินกันไม่ลงจริงๆนะครับสำหรับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะครับโอ้โหเมื่อคืนขนาดอาร์เซนอลเหลือ10คนครับลิเวอร์พูลยังเจาะไม่ได้นะครับถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับผม พี่ตาครับผมซูฮกแข่งปืนเนี่ยใจสู้แม้เหลือผู้เล่น10คนนะครับ มิเกลอาร์เตต้าผมกุนซือของอาร์เซนอลเนี่ยชื่นชมฟอร์มการเล่นของลูกทีมครับที่เหลือผู้เล่น10คนเนี่ยหลังเกมที่บุกไปเสมอกับลิเวอร์พูลครับ0-0ในศึกคาราบาวครับฮะ ทัพปืนใหญ่เนี่ยของกุนซือชาวสเปนิชครับผมเพิ่งโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมครับบุกไปยันเสมอหงแดงครับ0-0ในศึกคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศครับนัดแรกแม้เหลือผู้เล่นแค่10คนครับตั้งแต่ช่วงต้นเกมจากใบแดงของกรานิชชาก้านะครับทำให้พวกเขาเนี่ยกุมความได้เปรียบก่อนกลับไปเล่นในบ้านครับวันพฤหัสบดีหน้านะฮะ ผมไม่เห็นจังหวะใบแดงนะพวกเขาเช็คแล้วก็อาจจะเป็นใบแดงนั่นแหละอาร์เตต้ากล่าวหลังจบเกมนะฮะ พวกเราสนุกไปกับสถานการณ์ในเกมครับนักเตะแสดงให้เห็นว่าการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมเนี่ยความมุ่งมั่นและความเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยคุณคงเห็นอารมณ์ร่วมพวกนั้นแหละเราไม่มีวันยอมแพ้ครับต้องให้เครดิตพวกเขาจริงๆนะครับก็คือให้เครดิตนักเตะของเขานะครับ ผมไม่รู้ครับว่าใบแดงเนี่ยมันจะเป็นตัวจุดประกายให้พวกเขาเนี่ยสู้ไหมครับคุณต้องการทัศนคติแบบนี้ในการเล่นเกมแบบนี้เนี่ยเด็กๆทำได้เยี่ยมมากครับเราเล่นในเกมที่เราจำต้องเล่นซึ่งมันไม่ได้เป็นเกมของพวกเขาเลยนะผม คือไม่ได้เป็นเกมของพวกอาร์เซนอลเลยนะผมเมื่อคืนเนี่ยการวางแผนกับนักเตะเนี่ยที่เรามีเนี่ยมันเริ่มเป็นเรื่องยากครับเพราะอะไรก็ตามที่เราตัดสินใจทำมันไปนะครับไม่ใช่เรื่องปกติเราไม่เหลือมิดฟิลด์แล้วนะฮะ เป็นแรงบันดาลใจพิเศษนะผมในการเล่นเกมดาร์บี้ครับกับสเปอร์ในวันอาทิตย์นะครับผมนำพาซึ่งมา energy ที่คุณขาดไปนะมันไม่มีข้อแก้ตัวใดๆแล้วนะครับเราต้องเล่นเกมแบบนี้นะนี่คือคำพูดของมิเกลอาร์เตต้านะครับที่มีต่อเกมเจอกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนะถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะสำหรับอาร์เซนอลเมื่อคืนนะต้องให้กำลังใจครับผมว่าในการแข่งขันในครั้งที่2ของรอบรองชนะเลิศจะเป็นยังไงครับกลับไปเล่นในบ้านของอาร์เซนอลครับผมที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะต้องติดตามจริงๆนะผมขอบคุณครับผมที่รับฟังในช่วงสายๆแบบนี้นะฮะสวัสดีครับ